สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องดีๆมาบอกเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะ เรื่องที่ทุกคนมีกันทุกคนนะคะ จะมาเล่า ของดีมีประโยชน์ แล้วทุกคนต้องมีสิ่งนี้นะคะ ฟันค่ะ ฟัน ฟันค่ะ เรื่องของฟันนะคะ ก่อนหน้านี้นานแล้วนะ ฉันทำขายของอยู่สะพานใหม่ มีลูกค้าคนหนึ่งเป็นนายทหารเนี่ย เขามาซ่อมนาฬิกากับแฟน กับสามีฉันนี่แหละ แล้วก็พูดคุยกัน เพราะฉันก็ต้องไปขายของที่นั่นเหมือนกัน ได้พูดได้คุยกัน แล้วก็พูดกันไปท่าไหนก็แล้ว ก็เลยพูดถึงฟัน เพราะฉันเห็นฟันเขา เขาอายุก็มากแล้วนะ แต่ฟันเขายังดูดีมาก ดูแข็งแรง ดูโอเคมากอะ ฉันก็เลยไปถามเขาว่า เพราะช่วงนั้นฉันก็มีปัญหากับฟันอยู่นิดๆเหมือนกัน เขาก็บอกอยากรู้ไหมล่ะ ใครจะอยากไม่รู้เนาะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนะ เขาใช้มาเนี่ยตั้งนานแล้ว เขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องฟันเลย เขาไม่มีการว่าจะมีฟันปลอม ฟันนั่นฟันนี่เลย เขาบอกเงี้ย เขาบอกครอบครัวเขาอะใช้กันทั้งแทบทุกคนในครอบครัวเขาอะ เขาบอกว่า บอกได้นะ แต่เขาบอกว่าจะใช้ได้ไหม เขาบอกเงี้ย เราก็งงทำไมจะใช้ไม่ได้ ทีนี้ก็เขาบอกว่านี่นะ ก่อนนี้ฉันก็มีปัญหาเรื่องฟันมาก ฉันก็ เขาบอกว่าส่วนมากคนที่เขาแนะไปอะ แนะไปหลายๆคน บางคนคือเขาจะใช้กันไม่ได้ เขาจะทนกันไม่ได้ ใหม่ๆอะ เขาจะ คือ ยาสีฟันอันนี้นะมันจะเป็นผง เป็นผงแล้วก็มีรสชาติเป็น โทษนะคะ ถ้าใหม่ๆแล้วต้องอ้วกทุกคนแหละ ถ้าหากใครยังไม่เคยแปรงอะ มันยังไงก็ไม่รู้ มันจะเค็มก็ไม่เค็ม มันจะเลี่ยนก็ไม่เลี่ยน มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ที่ว่าจะทนไม่ได้อะ ใหม่ๆฉันก็แทบจะไม่ไหวกับเขานะ มันจะอ้วกอะ มันยังไง รสชาติมันยังไงก็ไม่รู้ คือไม่ดีเลยอะ แต่พอเราทนไป พอเราแปรงเสร็จก็รู้สึกดี รู้สึกดีมากเลยอะ ค่ะ ก็เลยใช้ไปใช้มาติด ตอนนี้ถึงจะใช้ยาสีฟันหลอด ใช้ยาสีฟันอะไรนะ ฉันก็ไม่ค่อยจะโอ จะใช้นี่ประจำมาตั้งนานแล้ว ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีที่ฟันนะ ฟันจะ โยกๆหน่อยอะไรหน่อยนะ แปรงสัก 2-3 ครั้งนะ ฟันจะ หายเลยหายโยกหายคลอนเลยค่ะ เหมือนกับเหงือกบวมเหงือกอะไรเนี่ย แปรงไปเลยค่ะ จะหายหายจริงๆ ดีมากเลยค่ะ ของถูกค่ะ ของถูกแต่ดี ฉันใช้มาตั้งแต่ ไอ้ซองละ มันเป็นซองนะคะ ซองละ 7 บาท ตอนนี้ขึ้น 10 กว่าบาทแล้วนะ ที่โลตัสก็มีโลตัส 15 บาท แต่แถวบ้านฉันเนี่ยเขาขาย 12 บาท ติดบ้านตลอดค่ะ นี่ค่ะ ของดีและถูกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลองใช้ดูนะคะ ดีมากๆเลย แต่ ทุกๆคนจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะต้องใหม่ๆ ต้องไม่โอแน่ๆเลย ถ้าใครไม่เคยใช้ รุ่งอรุณนะคะ ฉันไม่ได้อะไรกับเขานะ ไม่ได้อะไรว่าต้องมานั่นนี่ไม่ใช่นะคะ แต่อยากให้ทุกๆคน ให้เพื่อน YouTube เนี่ย ลองไปใช้ดู ให้ทุกๆคนลองไปใช้ดู ถูกค่ะ 10 กว่าบาท นะคะ เดี๋ยวฉันติดบ้านตลอดเลย ดี ก็ยังอยากขอบคุณนายทหารคนนั้นเลยนะ ว่าเนี่ย เขาบอกของดีมาให้เราจริงๆ ฟันฉันเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ เพื่อนๆลองทุกๆคนลองใช้ดูนะคะ ใช้ดูใช้ดีแล้วยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฉันจะได้มีอะไรดีๆ มาบอกเล่ากัน นะคะ มีคลิปสั้นๆค่ะ ที่มีประโยชน์ คิดว่ามีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้ายังไงใครลองใช้ดูยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แล้วอยากจะให้ฉันพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าฉันพูดได้ มีความรู้ด้านนั้นก็จะมาบอกมาเล่ามาพูดกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย